คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำการใช้งาน Google Tasks บันทึกและแก้ไขสิ่งที่ต้องทำได้ทุกที่ทุกเวลา สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำการใช้งาน Google Tasks บันทึกและแก้ไขสิ่งที่ต้องทำได้ทุกที่ทุกเวลาและซิงก์กันในอุปกรณ์กับทุกเครื่องนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ซึ่ง Google Tasks เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เป็น บริการหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Google Calendar สำหรับคนที่ใช้งาน Google Calendar ก็อาจจะเคยใช้ Google Tasks มาแล้วนะครับ ซึ่ง Google Tasks เนี่ยเขาจะคอยบันทึกนะครับ แล้วก็จะลำดับความสำคัญของสิ่งที่จะทำในวันนั้นๆ หรือกิจกรรมนั้นๆ หรืออีเวนต์นั้นๆนะครับทำให้เรานั้นนะครับสะดวกสบายและก็ไม่ลืมที่จะปฏิบัติตามสิ่งที่เราบันทึกไว้นั่นเองก็เป็นส่วนเสริมที่คอยช่วยเหลือเรานะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ การใช้งาน Google Tasks เนี่ยก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตาม และอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับการใช้งาน Google Tasks กันได้เลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็ จะใช้ Google Tasks เนี่ยนะครับ เราก็เปิด ในส่วนของ Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ที่มุมขวาบนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ โดยใช้อีเมลที่เป็น Gmail นะครับ ลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ สังเกตที่มุมบนขวาเหมือนเดิมนะครับ จะมีคำว่า Gmail ค้นรูปแล้วก็ จุด9จุดของแอปพลิเคชันของ Google แล้วก็ตามด้วย รูปไอคอนของบัญชีเราใช่ไหมครับอย่างนี้นะครับ ให้เราไปที่ Gmail ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปที่ Gmail ก็คือไปดูอีเมลของเรานั่นเองนะครับ สังเกต Google Tasks เนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านขวามือตรงนี้นี่นะครับ ก็ไล่มาเลยตั้งแต่ Google Calendar หรือ Google ปฏิทินนะครับ แล้วก็มาเป็น Google Keep นะครับ นี่ส่วนที่เราจะ แนะนำกันวันนี้ก็คือ Google Tasks ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Google Contact นะครับ นี่ส่วน Google Calendar นี่ผมเคยอัดคลิปอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว Google Keep ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ก็จะมานำเสนอ Google Tasks บ้างนะครับสำหรับเพื่อนบางคนที่ ไม่พบนะครับไอคอนพวกนี้อยู่บางครั้งนี่ท่านอาจจะไปปิดตรงนี้ไว้นี่จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ สังเกตที่จะมี dropdown เล็กๆนะครับคลิกเปิดออกมาจะมี เปิดฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานตรงนี้ได้เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิก Google Tasks ได้เลยนะครับพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับถ้าเรายังไม่เคยใช้งานนะครับก็จะมีให้เริ่มต้นใช้งานนะครับ อันนี้ผมเคยใช้งานไปแล้วนะครับผมลบทิ้งออกไปก่อนจะได้ ลบออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับให้สนใจตรงที่คำว่าเพิ่มงานตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มงานเข้ามาพอคลิกเพิ่มงานเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะมีหัวข้อ ให้เราใส่หัวข้อลงไปนะครับผมก็จะใส่หัวข้อสมมุตินะครับว่า นี่นะครับพรุ่งนี้ติดตามงานจากนักเรียนปวช 3 สาขา วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนี่นะครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อของผมนะครับรายละเอียดนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับเราก็ใส่รายละเอียด เป็น detail ลงไปนะครับเป็นปลีกย่อยลงไปนะครับสมมติว่าผมใส่เข้าว่านี่ ติดตามงานจากนักเรียนชั้นปวช 3 แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ขาดส่ง2เรื่องนะครับก็คือเรื่องอะไรก็ว่าไปนี่นะครับเราก็ใส่มาแล้วในส่วนต่อมาก็จะเป็นวันเวลานั่นเองวันที่ที่จะดำเนินการเราก็คลิกนะครับพอคลิกจะมีปฏิทินขึ้นมาให้นะครับเราจะกำหนดส่งวันไหนตอนนี้นะครับซึ่ง สมมติว่าผมจะใช้วันที่23นะครับก็คือพรุ่งนี้ก็คือ นี่วันจันทร์ที่23มกราคมนะครับ นี่นะครับผมก็จะเลือกเลยนะครับ ส่วนตั้งเวลาเราจะไปคุยกับเด็กช่วงเวลาไหนนะครับผมก็จะเข้าในคาบที่ผมสอนก็คือ10โมงนี่10นาฬิกาตรงนี้นะครับ นี่10นาฬิกาตรงนี้นะครับ ไม่เกิดซ้ำหรือเกิดซ้ำเราบอกไม่เกิดซ้ำนะครับ พอเสร็จแล้วก็ตกลงได้เลยนะครับนี่ นั่นนะครับพรุ่งนี้10โมงจะต้องเข้าไปคุยกับนักเรียนนักศึกษาปวช 3นะครับในเรื่องของการติดตามทวงงานนั่นเองนะครับ นะครับสมมุติว่าในกรณีที่ในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับที่เราไปพบปะกับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับเราต้องการย้ำให้ตัวเองรู้อีกนะครับแล้วก็ย้ำให้นักเรียนนักศึกษาทราบเรื่องใดอีกนะครับแล้วก็สามารถเข้าไป เพิ่มหัวข้อเข้าไปในหัวข้อนี้ได้นะครับที่จุด3จุดตรงนี้นะครับถ้าเราเมาส์มาสัมผัสเนี่ยแตะจุด3จุดนะครับ แล้วก็เขียนว่าเพิ่มรายการเพิ่มงานย่อยตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วเราก็สามารถใส่หัวข้อเข้าไปนะครับ สมมติว่าผมจะใส่หัวข้อ เพิ่มกำชับนักเรียนนักศึกษานะครับเรื่องให้ยื่นเอกสาร ขอผลการเรียน5ภาคเรียนเพื่อจะได้เอาไปแนบ กับใบสมัครปวส.ต่อไปนะครับ รายละเอียดนะครับ ก็ พิมพ์ว่า รายละเอียดเราก็ใส่รายละเอียด เข้าไปนะครับ ว่ากำชับนักเรียนให้ยื่นเอกสารนะครับ ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เพื่อ จะได้มีเวลาให้งานทะเบียนเนี่ยได้ทำล่วงหน้า 7 วันนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็สามารถ กำชับนักเรียนได้ถ้าเราเห็นหัวข้อนี้เราจะพูดเรื่องอะไรกับนักเรียนก็จะได้นึกได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มหัวข้อย่อยเข้าไปใน การเพิ่มงานในวันนั้นนะครับเวลาก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ที่จะไปพบปะกับนักเรียนเวลาประมาณที่นัดหมายก็คือ 10 โมง เหมือนกันนะครับ นี่ก็ตกลงได้เลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้เองนะครับ นะก็จะมีหัวข้อย่อยขึ้นมาแล้วนะครับสิ่งที่จะพูดคุยนะครับจะได้ไม่ลืมนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องการอยากจะเอาไปใช้งานทำไงนะครับตอนนี้เราได้บันทึกแล้วนะครับใน Task เนี่ยนะครับขอเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับทีนี้ก็ไปที่ปฏิทินที่มันจะไปแจ้งในสมาร์ทโฟนของเราหรือมือถือของเรานะครับหรือ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเราก็ไปดูที่ปฏิทินของเรานะครับปฏิทิน Google นะครับ พอเปิดเข้ามาแล้วนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่22นะครับ สังเกตปฏิทินด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้จะมีคำว่า Task อยู่เห็นไหมครับติ๊กเครื่องหมายถูก Task ไว้เลยนะครับนี่ พอติ๊กถูก Task แล้วนะครับ นะครับทีนี้เราไปดูวันที่23ซึ่งเป็นวันจันทร์ที่เราจะไปพบกับนักเรียนพอคลิกเข้าไปจะเห็น มีไทม์ไลน์เวลาประมาณ 10 นาฬิกาตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะ มีคลิกเข้าไปดูนะครับนี่เห็นไหมครับก็จะเป็นบอกให้นักเรียนเนี่ย ไปกำชับนักเรียนเรื่องยื่นขอผลการเรียนนะครับอันนี้ก็คือหัวข้อที่เราใส่เข้ามานะครับ นะครับแล้วก็มีกำชับ ในเรื่องต่างๆนี่คือหัวข้อที่เราจะพูดคุยกับเด็กนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่มุมขวาเนี่ยยังมีเครื่องมือให้เราดูอยู่เห็นไหมครับมีคำว่า Task อยู่ตรงนี้เราสามารถคลิกเข้ามาใช้งานตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ นะครับถ้า อันไหนนะครับที่เรา ทำเสร็จแล้วนะครับเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ตรงนี้นะครับนี่ เขาก็จะหายไปเห็นไหมครับนั่นหมายความว่าทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับถ้าเข้าไปคุยกับเด็กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้หายไปเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ หายไปไหนมาดูข้างล่างนะครับ นะครับ สังเกตข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมี เขาจะมาเก็บไว้ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับนี่นะครับ งานเสร็จสมบูรณ์แล้ว3ชิ้นเห็นไหมครับเนี่ย2ชิ้นตรงนี้นะครับเราอยากคลิกไปดูว่ามีงานอะไรที่ทำเสร็จไปแล้วก็ คลิกเปิดมาดูนี่นะครับเขาก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับว่างานไหนที่เราติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วแปลว่าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ นี่นะครับทีนี้ถ้าต้องการอยากจะลบไม่อยากให้เขาโชว์อีกนะครับ เราก็ไปที่นี่ครับถังขยะตรงนี้นะครับคลิกออกไปได้เลยก็จะหายไปเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ลบงานแล้วเรียบร้อยไหมครับก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้า อันไหนสังเกตมันมีขีดค่าแล้วเรายังไม่ได้ทำแต่เราเผลอไปติ๊กถูกนะครับเราอยากให้กลับมาคืนสถานะก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับนี่งานก็จะกลับมาอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับคอยเตือนเราเหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้ก็ ให้ติดตาม ผลการเรียนจากนักเรียนเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับถ้าเราทำเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกเขาก็จะลงมาอยู่ข้างล่างอันนี้ก็จะหายไปเห็นไหมครับก็จะเพิ่มงานได้นี่อันนี้ก็ในส่วนของการลิงก์นะครับจาก Google Tasks มา Google Calendar หรือ Google ปฏิทินนะครับทำงานเชื่อมกันนะครับจะทำให้เรานั้น ไม่หลงลืมในสิ่งที่เราอยากจะพูดหรือสิ่งที่เราอยากจะทำในวันนั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นคอย เป็นส่วนที่คอยย้ำเตือนเรานั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับมาสมมุติว่าเราคืน คุณลักษณะให้เหมือนเดิมนะครับคืนเหมือนเดิมสังเกตนะครับ ถ้าเราคืนเนี่ยนะครับจะมีสีแดงๆขึ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ยังไม่คืนก็ติ๊กคืนสมมุตินะครับคืนหมดแล้ว นี่นะครับถ้าสังเกตว่า หัวข้อนะครับไอ้หัวนี้หัวข้อหลักนะครับกับหัวข้อ อยู่ข้างๆกันเลยนะครับแต่เราต้องการตอนนี้นะครับสังเกตเครื่องหมายวงกลมเนี่ยมันเป็นหัวข้อ2หัวข้อเลยเราต้องการอยากให้หัวข้อตรงนี้เป็นหัวข้อย่อยนะครับหัวข้อที่2เนี่ยเป็นหัวข้อย่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นหัวข้อหลักเหมือนกันทั้งคู่เลยเห็นไหมครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ3จุดตรงนี้แล้วก็ เลื่อนลงมาครับว่าเยื้องตรงนี้นะครับ เยื้องเข้ามานี่นะครับ ก็จะเป็น หัวข้อนี้ก็จะไปอยู่ภายใต้ของหัวข้อพรุ่งนี้เข้าไปพบนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็พูดคุยเรื่องการติดตามงานจากนั้นแล้วค่อยมาพูดคุยเรื่องในส่วนของ การขอเอกสาร ที่จะยื่นผลขอผลการเรียน5ภาคเรียนอะไรว่าไปนะครับอันนี้ก็เป็นการ สร้างหัวข้อให้เรานะครับ นี่นะครับสังเกตว่าอันไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มอย่างนี้แล้วแต่เราจะใส่สีอะไรนะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับก็ติ๊กถูกนะครับนี่สังเกต จะกลายเป็นสีเทานะครับ นะครับนี่จะกลายเป็นสีแดงจางๆลงไปนะครับไม่ใช่สีเทานะจางๆลงไปก็หมายถึงว่าเราทำเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ นี่เราติ๊กออก ก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ง่ายนะครับสำหรับวิธีการที่จะทำให้เรานั้นนะครับไม่หลงไม่ลืมนั่นเองนะครับสำหรับการที่กำหนดหัวข้อให้เราทำงานในแต่ละวันนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างวันนี้ก็เป็น เครื่องมือที่ช่วย นะครับให้ปฏิทิน Google Calendar นั้นนะครับน่าใช้มากยิ่งขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ขอฝากไว้สำหรับ Google Tasks นะครับ ครับและนั่นก็เป็นการใช้งาน Google Tasks นะครับซึ่งสามารถใช้บันทึกและแก้ไขสิ่งที่ต้องทำให้เป็นปัจจุบันแล้วก็จัดลำดับความสำคัญได้อย่างไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองไปประยุกต์กันใช้งานกันนะครับสำหรับ Google Tasks บริการดีๆที่มาพร้อมกับ Google Calendar นั่นเองนะครับก็ขอฝากไว้สำหรับ ผู้ที่สนใจอยากจะใช้งานก็ลอง สมัครใช้งานกันเข้าไปได้นะครับ โดย ขอให้มีแค่อีเมลที่เป็น Gmail เท่านั้นเองนะครับ เราก็จะสามารถใช้ Google Calendar บวกกับ Google Tasks ได้แล้วนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตาม และอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ